สุขกับทุกข์มันเป็นตัวเดียวกัน มันเป็นตัวเดียวกันแต่แม้มันออกอาการทั้งสุขทั้งทุกข์ให้แก่เราทั้งสองด้านเลยนะ มันสุดยอดสุดยอดเล่นกลมายากลนี่นะมันเกิดอยู่ทั้งสองด้าน เพราะงั้นเราเรียนรู้มันให้ได้ว่าโอ้สุขก็ เป็นโลกีทุกข์ก็เป็นโลกี ผู้ฉลาดรู้ว่าที่จริงมันไม่ใช่สุขหรอกมันทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปดับเหตุที่ไม่ให้เกิดตัวนี้ที่มันหลอกว่าเป็นสุขด้วยเนี่ย ดับเหตุได้ ทุกข์ก็หายสุขก็หายด้วย ผู้เรียนรู้ปฏิบัติสุขกับทุกข์หายไปนี่แหละเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธนี่เรียนรู้ตัว สุขทุกข์แล้วทำให้สุขทุกข์ ปราศนาการไปจากจิต หายไปไม่เกิดในจิตอีก คนที่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เรียกว่าอทุกขมสุขโดยภาษาบาลีง่ายๆภาษาบาลีลึกซึ้งก็คืออุเบกขา ไม่มีสุขไม่ไม่มีทุกข์เพราะดับเหตุ คือกิเลสจนถึงอาสวะออกได้จิตสะอาดเรียกว่าอุเบกขา ที่มีลักษณะปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา จิตมันสะอาดจากกิเลสหมด สุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ทำได้โดยกิเลสไม่ออกหมดจิตไม่สะอาดก็ทำได้ เดรัจฉีก็ทำได้ ทำให้จิตไม่สุขไม่ทุกข์โดยวิธีเดรัจฉีวิธีนักสะกดจิตลืมตาก็ทำได้สะกดจิตแบบลืมตา ให้จิตมัน ไม่สุขไม่ทุกข์ช่วงที่เขาทำได้นะมันไม่สุขไม่ทุกข์แต่มันไม่ได้เป็นจิตที่ไม่สุขไม่ทุกข์เพราะล้างเหตุตัวจริงเลย คืออาการโง่อาการที่เป็นกิเลส ล้างมันออกจนมันไม่มีในจิตเลยไม่เกิดอีกในจิตอีกเลย มันจะมีเหตุทางข้างนอกสัมผัสกระทุ้งกระแทกกระเทือนยังไง กิเลสก็ไม่เกิด มันมีนัยยะสำคัญที่ลึกซึ้งกันมากในยุคในอธิบายสั้นๆเนี่ย